อีบอยเนี่ยครับซอยผมเนี่ย แม่นแต่ปานนั้นผมก็บ่อนุญาตให้กินหรอกครับผม เบิ่งผมด้วยด้วยครับนี่ เฮ้ยน้ำตาแตกครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมแซมมี่ เอส พี Channel นะครับผมตามเคยนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้เจอกับผมนานนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้กลับมาบ้านนะครับผมมาทำความสะอาดบ้านนะครับผมโอ้ยเมื่อยครับพี่น้องครับเมื่อยแห้งเหงื่อแตกซ่าๆเลยครับผม หิวข้าวแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ มื้อนี้นะครับ หูจ้าบอกครับว่าผมสิพาไม่กินอย่าง เอ้ยเอาโซ่เลยครับนี่ นี่ครับผม มาม่าเผ็ด Ghost Pepper เผ็ดระดับโลกนะครับผมเผ็ดที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับผมมื้อนี้นะครับ โอ้ยผมเลยคิดว่าเขาเจ้าคือสิมักกินครั้งนั้นว่า เขาเจ้าว่ามันเผ็ดหลายว่าซั่นครับห่วยว่าผมก็อยากลองแหละครับพี่น้องครับนี่ว่ามันสิเผ็ดซำใดนะครับผม ผมอยากรู้คือกันล่ะมันสิเผ็ดซำใดเป็นคือคำล่ำลือบ่ครับผม อืมมันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับคอนเทนต์ผมนะครับผม ผมอ่ะบ่ได้กินกล่องเดียวนะครับผม ผมสิกินสองกล่องครับนี่สองกล่องนะครับผม กินโดยแบบว่าบ่กินน้ำนะครับ จะเป็นยังไงนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะมาเด้อครับ โอเคนะครับผม แบบบ่กินน้ำนะครับผมสองกล่องนะครับผมสีออกมาเป็นแบบใดนะครับผม รอชมกันเลยครับผม อืม เผ็ดระดับโลกดีครับมา มันบ่แม่นดอก อืม มา ตีออกกันครับนี่นะ กินอยู่บ้านแล้วครับมานี่อยู่ในบ้านนะครับผม อุ้ย นะครับ อืมครับเป็นอ่ะ เส้นนะครับผม นุ่ม แดงจี๊ดเลยครับผม อืม มาลองกันครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผม จะกินนะครับผม ผมกับโบหูนะครับว่ามันเผ็ดซ้ำใดนะครับผมแต่ว่าผมก็อยากลองดูนะครับผม มา อืม อืม อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห สมคำล่ำลือครับ อือหือโอ้ย คุยไปเมื่อกี้เนี่ยเนาะมาบ่เผ็ด เฮ้ยบ่เผ็ดหรอก
ว่ามันสิเผ็ดส่ำใดนะครับผม ผมอยากรู้คือกันล่ะ มันสิเผ็ดส่ำใด เป็นคือคำร่ำลือบ่ครับผม
อืม มาเลยครับ หิวข้าว มากินกับมากินอ่ะมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกเนาะ โอ้ย บรรยากาศมันพาไปครับพี่น้อง เมื่อเมื่อหิวข้าววะท่าน ทำความสะอาดบ้านเหงื่อแตก มาใส่ของเผ็ดอีกบ้านแห้งแตกไปน้ำเหรอครับ โอ้ย อ่า ว้าว เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย อ้าว <laughs> โอ้ย มันบ่แม่นแล้วพี่น้องครับ ผมบอกเลยนะครับ เด็กสิกินนะครับควรได้รับอนุญาตจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ โอ้ย แม่นแต่ปานนั้นผมก็บ่อนุญาตให้กินหรอกครับผม เบิ่งผมด้วยด้วยครับนี่ เฮ้ยน้ำตาแตกครับ อ่า อ่า อย่าลอกเลียนแบบนะครับผมขอห้ามครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับผม อันนี้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ ผมบอกไว้ว่าเผ็ดระดับโลกครับ แต่ก็แซ่บครับ ครับพี่น้องนี่ กล่องแรกนะครับผม
โอ้ย
ขอหามนะครับ อย่าหลอกเลียนแบบแซมมี่นะครับผม ถามว่าสั้นเนี่ย ถึงกับเสียชีวิตได้นะครับผม มาครับกล่องที่สอง โอ้สีไหวบ่เนาะครับผม โอ้สมกับคำคุยพอดีเลยครับ อีบอยเนี่ยครับซอยผมเนี่ย อ้าย อืม เบิ่ง เบิ่งส้มคือบ่ไหวแล้วครับ โอ้ย ยอมแพ้แล้วครับ เฮ้ย ต่อกันกับผู้ที่สองนะครับพี่น้อง สมคำล่ำลือนะครับผม อืม เออ อืม คือจะพอไหวแล้วครับพี่น้องกับตัวที่สองนะครับเป็นแห้งนะครับผม ไป โอ้อย่าหาทำนะครับผม อย่าหาทำนะครับแบบนี้ ไม่ไหวครับผม พอครับผม ครับผมสำหรับใครมากินนี่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำไปด้วยครับผม เอ้ยเป็นดีๆครับพี่น้อง